มาไหว้ธาตุ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนสมองสุบอน ยังบ่ทันได้กลับพี่น้อง สิพากันเข้า ไหว้พระธาตุก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ ไหว้พระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ย พระธาตุอิงฮังก็อยู่ตั้งอยู่ อ่า เมืองไก่ซ้อนพรหมวิหารพี่น้องเนาะแขวงสะหวันนะเขต เนาะแต่ว่าสิบ่ สิบ่อยู่ไกลปานใดครับ ตัวเมืองสวรรค์เนาะอยู่ใกล้ที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่หนูน้อยซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้เข้าไปไหว้พระธาตุพี่น้องเอ้ย ขันหมากเบงดอกไม้โอ้ธูปเทียนพี่น้องเนาะ กินเบิดกินเบิด อันเท่าไรนะ อันละห้าเอา อันละห้าพันพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยไปเป็นไผเลย ไปพี่น้องเขาในวัดบัดนี้ อืมเข้ามาทางอยู่ในก็บ่ได้หน่อยเด้พี่น้องเอ้ย
ป้าพากันได้พี่ช้างแน่
คนหลายเลยนี่ก็ได้
ขอขอบใจนะความเป็นนางของอาจารย์ศรีกุลเนาะ นักศึกษามหาลัยสวรรณเขตเพิ่นก็ได้ประกาศ ศรัทธาตัวญาติโยมคณะพุทธทั้งหลาย ที่ได้เดินทางมาแต่บ้านแต่เฮือนเพื่อได้มาประกอบส่วน บางคนบางท่านก็ได้มาโมทนา
เลย
มาฝากสื่อให้เป็นบุญฝากนามสกุลให้เป็นทรัพย์ในบวรพุทธศาสนา
อืมพี่น้องเอ้ย
ก็ขอเชิญชวนอนุโมทนานำ ศรัทธา ออกตนญาติโยมที่ได้เสียสละจตุปัจจัย มานี่ก็มีเอ่อไม่ออกเอ่อไม่ออกงาน
ไปไหว้พระธาตุก่อนพี่น้องเนาะ
เนาะ เมืองอาสวัสดิ์ทองก็ได้มาปัจจัย
ทางไหนทางหน้า ไป ถ่ายรูปก่อน
ขออนุโมทนานำศรัทธาคน
เออขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณ
หลาย
เออ
ที่ได้เสียสละ
เออ เออน้องขอบคุณขอบคุณ
ปัจจัยโมทนาประกอบส่วนเนาะ
ปักขาเนาะกับเจ้าพันกีบมีเจ้าสมศรีคำสมบัติเจ้าพันกีบแล้วก็มีเจ้าอูทิน บ้านดองเนินเจ้าพันกีบเออนะครับในเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณนำเบอร์หลายๆเด้อบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแห้ง
อืมเข้ามาในเนี่ยก็บ่น้อยเด้พี่น้องเอ้ย
เอากินเอาอีกไปของเขา ผู้ใดกินได้ เอาพอท่านจะได้ก่อนเด้อลาน้อยเนาะเออทำความสะอาดในครอบครัว เอออนุโมทนาโมทนามาผักเป็นคน
เห็นแต่
เสานอบ้านดงกิโลห้าสิบพันกีบเออนะครับเด้อดอกขอบคุณขอบใจนำเบอร์หลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณนำเจ้าศรัทธาบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแห้งเด้อดอก
โอ้ยโทษโทษโทษพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องตาย ยึดตัวได้คือยังไล่ตัวตน อันลาภยศหาไปบ่ได้แน่เว้นแต่คนเพียงบุญกุศล ทิมส่ง
อ่ะบัดนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องผู้มีจิตใจใส่ศรัทธาหลับใจกับพี่น้องเด้อ จะขอว่าหัวพระภูโมทนาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในเวทีบริการนำทางกับพวกเขายากง่ายใจสวยเข้ามาพี่น้องเอาบุญเอากุศลนำกันแล้วพี่น้องเนาะอีพ่ออีแม่นั่งเราสวรรค์เจ้าผู้บ่าวผู้เที่ยวเฮาถ้าว่าผู้ใดสนอกสนใจ
ถาดพี่น้องเอ้ย หนูน้อยกับแม่ยังมาไต่เทียนอยู่พี่
อยากมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเวมาทั้งนี้แล้วพี่น้องเด้อเฮาสิขอกระสีทางเวทีปองเนาะเป็นกะทิคำหูประตูเขาห่วมท่านแล้วขอเข้าไปสู่บ้านถึงเฒ่าแก่ชรากายอาถึงลูกหลานประชาชนนะทุกทุกคนอยู่เดียวนี้นะพี่น้องเด้อ
ยังมาไต่เทียนอยู่พี่น้องเอ้ย ไต่ธูปเนาะโอ้ยโทษโทษโทษพี่น้องว่าผิด ไต่ธูปซะก่อน
จุดนี้ไหนเออก็ได้ครับสกการะ
อืมแม่กับป้า
คุณผ่านได้
ก็มีนางสุบรรณดอกบานดกกิโลได้มาบริจาคห้าสิบพันกีบเออนะครับเลยเด้อดอกขอบคุณขอบคุณนำไปหลายๆเด้อบุญคำนำสู่อยู่ดีมีแห่ง
สูงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ธาตุอิงฮังพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ประจำ แขวงสะหวันนะเขตเฮาพี่น้องเนาะ
ปีใหม่ปีนี้สุขขังหังมีลำรวยลำรวยเด้อดอก
นี่ก็มีหลาย พระธาตุเนาะ
นะครับ
ทางอ่าสะหวันนะเขตเฮาก็ได้
นางแหล่บานดงบังเศร้าพันกีบเอออ่านะครับไปเด้อดอก
เนาะพระธาตุโพนก็แม่น แล้วก็พระธาตุ
ขอบคุณขอบใจนำไปหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณนำเจ้าศรัทธาอ่าบอกซื้อโลดดอก
อุงมุงเนาะบ้านละห้าโคก แล้วก็จักพระธาตุยังอีกแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็
อ่าแม่ยังนี่เนาะ
เคยมาแต่ซ้ำนี้เนาะเคยไปพระธาตุอุงมุงแล้วก็พระธาตุโพนพระธาตุ อิงฮังแหละสามหม่องแหละบ่อนเฮาเคยไปเนาะ
น้ำทิพย์เอ่อเอ่อนางน้ำทิพย์บานยางโพสีเราบริจาคหนึ่งร้อยบาทเออและต่อมา
บ่อื่นก็บ่เคยไปเที่ยวดอก
ผู้นั้น บัวล่า ยันล่า บานศอกตัวได้เงินเพิ่นสิบ
แม่หนูน้อยยัง
สองหมื่นกีบเอ่ออ่านะครับเด้อดอกขอบคุณขอบคุณนำเพิ่นหลายๆเด้อ
ได้ ไต่ธูปหรือบ่บุเนี่ย
คุณคำนำสู่อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้ออายุมั่นขวัญยืนเนาะ
คนหลายเลยเหรอพี่น้องเอ้ย ขนาดมื้อแรกเด้อเนี่ย มื้อเอิ้นมื้อเฮ้อแฮ่งสิหลายพี่น้องเอ้ยเนาะแฮ่งสิแน่น
เออบางคนโอ้ยลูกหาได้เงินน้อย
อ่าตอนนี้ก็ยังมีครอบครัวของแม่มอนมาจากบัดดงกิโลโมทนาให้ปัจจัยมีอยู่เศร้าพันกีบไปนะครับที่นี่แม่เด้อ
เดี๋ยวสิเข้าไหว้พระธาตุกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอมีอายุวันสุขภาพลาต่อมาอีกได้แม่หยัง
ไหว้พระธาตุก่อน
ในรอบสามสี่ปีพี่น้องเอ้ยพากันได้มาอีก
อ่าบัดนี้ก็ยังมีครอบครัวของท้าวน้อยเนาะมาโมทนาให้ปัจจัยมีอยู่เก้าพันกีบแล้วก็มาอีกก็มี เออบอกปัจจัยสองพันกีบเนาะเออสองพันกีบในขณะนี้ต่อมาอีกก็มีเมลังเนาะมาจากมานาจรีก็สิบพันกีบแล้วก็มีอ่าแม่แก้วเนาะบ้านนาจรีก็มีอยู่
ร้อยมายืนนี่แม่ใจหูให้ ยืน
สิบพันกีบต่อมาอีกก็ยังมีอ่านางสียนเนาะนางสียม มาจากบ้านนาจรีชาวพันกีบนะครับแล้วเนาะ
นางมินนี่เนาะ นางมินนี่ก็ได้เนาะ
อืมไปแม่น้องเทน เออไปย่างไป แม่น้องเทนเพราะว่าแม่น้องมิ้นเพิ่นสิไปต่อยอดพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปต่อยอด
เจ้ามาอีกแล้วพวกพ่อใหญ่ใจบุญมีแม่บุญมีบ้านนำบอเนาะชาวพันกีบหับแล้ว แม่ยัง แม่มินนี่ บ้านดงพุง บ้านนามุง
<laughs>
นามุง
แม่มินนี่
ชาวพันกีบเนาะชาวพันกีบหับแล้วอันนี้แม่ยัง
สาวพัน
แม่ลำเงินมาจาก
แม่มินนี่มาดโมงสองหมื่นกีบพี่น้องเอ้ย
มาจากบ้านดอนเค็งชาวพันกีบหับแล้ว แม่แสงมาจากบ้าน
ไป
ดอนเค็งชาวพันกีบหับแล้ว
ไปถ่าย อยู่ทางบักเบนใหญ่เลย
แม่ยังน้อยเลย
ออกมาแล้วพี่น้องมาในลุงผ้าเมื่อเลย
หามา
คนหลายหลาย ตอนทำมาทำอิฐบ่ทันมีคนเนาะ
ท่านนี้ตอนมาเจ้า
บ่ทันมีคนตอนทำมา อันนี้เพราะว่าจนหนีกันป้า
นี่แหละว่างนี่แหละไฟช็อตแม่นี่ โอ้ยยังไม่ได้ย่างแม่ แตกลูกมึงไป
หืมเป็นตาม่วนเรื่องมันใหญ่ เขาจะพอนเลย โหดลายลีลอ โอ้ เพราะ อืม
จะแสดงหยังฟ้อนบ่เนี่ย
อืม
นั่นก็บ่เห็นผู้ใดฟ้อนครับ
ยังแล้ว
ยังแสดง ยังลำ
เขายังร้องเพลงก่อน
คนหลายเลย
คนหลายอย่างว่า
แดงขนาดเลย
บ่ได้หยังเลย
อืม
ได้ ได้เสือเมื่อผักเสือลายลูกไม้เมื่อผักหญ้าตัวหนึ่ง แล้วก็เจ้าของซื้อผ้าถุงผืนหนึ่งเท่านั้น <laughs> หนูน้อยก็พ่อบ่ได้หยังจ้อย มีแต่น้องได้พระซื้อสุดเมื่อให้น้องเติ้ลสามสุด อันนี้บอล บอลกินเขาว เออออกทางนี้บ่อย ปีรถทางพี่กระไรเนาะ
นะจอดลง
มีอยู่ทุกจุดทุกจุด
เจ้าเห็นบ่ลง
โอ้รถจะนี่ก็บ่อยว่า
อืม
มันยังป่าสงวนบ่เนาะ
โอ้ยคือสิแม่
ยันหอพุ่นหอยังเขาบ่
โอ้ หอเหมือนกันยัง
อ่า จะหกเดือนเนาะ
เมื่อบัดนี้พี่น้องจะเพิ่นสิแว่ใส่
รถอยู่นี่ก็บ่ให้ถอยเนาะ
ว้า
อืม